สวัสดีครับนักเรียนครับกลับมาพบครูกั๊บนะครับ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เราก็ดำเนินการมาถึงเรื่องของบทที่สามแล้วนะครับสำหรับเทอมนี้นะครับ เป็นเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาทศนิยมสองขั้นตอนเป็นเรื่องเดียวกับเมื่อวานนี้เลยนะครับ เมื่อวานนี้วิเคราะห์ ตอนนี้เราจะเริ่มมาแก้ถามว่ามันยากขึ้นพอสมควรนะครับ สองวันนี้จะเป็น วันนี้แล้วก็วันศุกร์จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ อาจจะเป็นเรื่องที่น่าเบื่อด้วยซ้ำ นะครับ แต่ก็พยายามอยากให้นักเรียนได้ลองได้ได้ฟังผ่านหูผ่านตาเล็กๆน้อยๆก็ได้สำหรับวันนี้ นะครับ วันนี้จะไม่มีการบ้าน จะให้เรียนฟังอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากและครูกัฟมีความรู้สึกว่ามันจะไปต่อยอดอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของสมการนะครับ แล้วก็ในเรื่องของม หนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับ ให้ฟังเท่าที่จะฟังได้คลิปวิดีโอจะสั้นไม่เกิน สิบถึงสิบห้า นาทีเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ไม่มีการบ้านแต่จะมีการบ้านอย่างอื่นให้ไปแทน แต่เรื่องนี้ให้ฟังนะครับ ให้ฟังอย่างเดียว โอเค มาดูครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ เพื่อให้นักเรียนสามารถวิเคราะห์โจทย์ปัญหาหาคำตอบ แสดงวิธีทำพร้อมทั้งตรวจคำตอบได้ ต้นกล้านะครับ ออมเงินได้วันละ ยี่สิบสองจุด ห้าศูนย์ บาท หรือถ้าเราอ่านอีกอย่างนึงก็อ่านว่า ยี่สิบสองบาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ จากนั้นต้นกล้านำเงินไปซื้อชุดกีฬา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือเงิน เจ็ดสิบหก บาท ต้นกล้าใช้เวลาออมเงินทั้งหมดกี่วัน อ่า เขาออมเงินวันละเท่านี้นะครับ แต่เขาไปซื้อชุดกีฬาแล้วก็เหลือเงิน ทีนี้มองภาพง่ายเลย ครูกัฟถามพวกเราทุกคนก่อนว่า ถ้าเรามองภาพง่ายๆเนี่ย นะครับ เราคิดว่าเรามีเงินอยู่เท่าไหร่ครับ หลังจากไปซื้อชุดกีฬาเหลือเงินเท่านี้ อ่ะสมมติไปซื้อปากกา สิบ บาท เหลือเงิน ห้า บาท เราเหลือเงินกี่บาทลูก บอกชัดๆเลย เหลือเงิน สิบห้า บาท อ้าว เราเอา สิบ กับ ห้า มาทำอะไรถึงเป็น สิบห้า นำมาบวกกัน เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันครับ ข้อนี้วิเคราะห์โจทย์ปัญหาง่ายๆตามสถานการณ์ของครูกัฟ เราพยายามจำลองให้เงินหรือตัวเลขนั้นน้อยลงและเป็นชีวิตประจำวันของพวกเรา นะครับ นำเงินไปซื้อ ขนม สิบ บาท เหลือเงิน สิบ บาท ครูกัฟถามว่าจริงๆแล้วเรามีเงินอยู่เท่าไหร่ เรามีเงินอยู่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง มันก็คือการนำ สิบ ไปบวกกับ สิบ เช่นเดียวกันครับ ข้อนี้เราก็เพียงนำ เงินที่ไปซื้อชุดกีฬาไปบวกกับเงินที่เหลืออยู่ได้แล้ววงเล็บหนึ่ง ถูกไหม เราได้เงินจำนวนหนึ่งแล้ว สมมติต่อไปถ้าครูกัฟมีเงินอยู่ หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อย บาทนะ หนึ่งร้อย บาท ครูกัฟเก็บวันละ สิบ บาท ครูกัฟถามว่ากี่วันล่ะที่ครูกัฟได้เงินมาเป็น หนึ่งร้อย บาท ครูกัฟมีเงิน หนึ่งร้อย บาท เก็บวันละ สิบ บาท กี่วันครูกัฟจึงจะมีเงินครับ สิบ วันทำยังไง นำ เงินหนึ่งร้อยบาทที่ครูครับมีอยู่นำมาหารกับสิบนั่นเอง เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากหรอกนะ เพียงแต่ว่า เราต้องพยายามจำลองสถานการณ์นั้นๆน่ะให้อยู่ในสถานการณ์ที่เราใช้ในชีวิตทุกๆวัน ชีวิตปกติ แล้วเราค่อยนำโจทย์ปัญหาที่เจอ ในคณิตศาสตร์เนี่ยไปแทนมัน มันก็จะง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นข้อนี้หลังจากที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้เราก็แค่นำห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทไปบวกกับ เจ็ดสิบหกบาทแล้วนำไปหารกับ ยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ บาท ใช่ไหม ใช่ไหมครับ อ่า มาดูซิว่าเราทำถูกไหม สิ่งที่โจทย์ถาม ต้นกล้าใช้เวลาออมเงินทั้งหมดกี่วัน ถูกไหมครับ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม อย่าลืมนะครับ การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาทุกครั้ง เขาจะพูดถามเราเสมอว่า เราจะต้องดูเสมอว่า โจทย์ถามอะไรเรา หลังจากนั้นมาดูครับ สิ่งที่โจทย์บอกเรา มีอะไรบ้าง ก็มีต้นกล้าออมเงิน มีต้นกล้านำเงินไปซื้อชุด แล้วก็เหลือเงิน ซึ่งเราคุยกันแล้วเมื่อกี้นี้ เรามาดูซิ เราทำประโยคสัญลักษณ์ถูกต้องหรือไม่ ถูกไหมครับ เห็นไหมครับ นำมาบวกกันก่อนแล้วนำมาหารที่หลัง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำปกติครับ คณิตศาสตร์ทำเป็นกฎก่อน เจอวงเล็บทำวงเล็บก่อน พอได้มาแล้วเราก็นำมา หารซะ ถูกไหมเอ่ย นะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นดูครับ เห็นไหมเขาบวกกันก่อนได้เท่าไหร่ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แล้วเขาก็นำมาหารกับ ยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ กฎก็เหมือนเดิมนะครับ วิธีทำวิธีคิด วิธีไปเซเว่นนั้นมีหลากหลายวิธี ครูกราฟเป็นครูรุ่นใหม่ เป็นครูยุคใหม่แล้ว วิธีการที่ ใครก็แล้วแต่บอกเราว่าสิ่งเนี้ยมันถูกต้องนะ บางครั้งมันมีอีกอาจจะมีอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งทำไมมันก็ยังถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ผิดที่นักเรียนจะคิด สิ่งที่แตกต่างออกไป แต่ขอให้ กระบวนการที่คิดตอนที่เราคิดและเราดำเนินการทำนั่นน่ะไม่เดือดร้อนคนอื่นทำให้มันถูกต้อง แล้วพอคำตอบสุดท้ายให้ถูกต้องแค่นั้นไม่เป็นไรนะครับ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป ปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนแปลงตามยุคตามสมัยไม่ว่ากันนะครับ <coughs> ข้อต่อไป ลุงสมจิตซื้อน้ำมันเบนซินวันละ ยี่สิบห้า ลิตร เมื่อวานนี้จ่ายเงินค่าน้ำมันไป แปดร้อยสี่สิบเอ็ด บาท วันนี้ จ่ายค่าน้ำมัน วันนี้จ่ายน้ำมัน แปดร้อยห้าสิบสี่ บาท วันนี้น้ำมันเบนซินแพงกว่าเมื่อวาน ลิตรละเท่าไหร่ เอาละ ข้อนี้ค่อนข้างที่จะทำไม วุ่นวายสับสนเลยแหละ ถูกไหมครับ วุ่นวายสับสนเลยแหละ เพราะอะไร เพราะว่ามันหลายสเต็ปเหลือเกิน ชัดเจนมาก เมื่อวานนี้จ่ายไป แปดร้อยสี่สิบเอ็ด บาท อ่า ขออนุญาตเป็น ปรับตามสถานการณ์ วันนี้แล้วกัน วันนี้จ่ายค่าขนมไป ยี่สิบ บาท เมื่อวานจ่ายค่าขนมไป สามสิบ บาท ครูกัฟถามว่า ครูกัฟถามว่า เราจ่ายต่างกันกี่บาท นำมาทำอะไรกัน นำมาลบกัน ถูกไหม นำมาลบกัน ถูกเปล่า นำมาลบกันก่อน ซึ่ง <coughs> พอเรามาลบกันแล้วเนี่ย แล้วก็เหลือแค่ ยี่สิบห้า ลิตร <coughs> จริงๆเรามาทำอะไรกันได้เลย เขาเป็นเหมือนกิโลกรัมละ เป็นลิตรละ เท่านี้ นำมาลบกันแล้วนำมาหารกันได้เลย ถูกไหมครับ <coughs> มาดูสิ โจทย์ถามว่าอะไร วันนี้น้ำมันเบนซินแพงกว่าเมื่อวานลิตรละเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์บอกคือลุงจิตซื้อน้ำมันเบนซินวันละ ยี่สิบห้า ลิตร ใช่ไหมครับ เมื่อวันนี้จ่ายเงินค่าน้ำมันไป แปดร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้าสิบ สตางค์ วันนี้จ่ายน้ำมันไป แปดร้อยห้าสิบสี่ บาท เพราะฉะนั้นวันนี้เห็นไหมครับ ลุงจิตจ่ายค่าน้ำมันแพงกว่าเมื่อวานเท่าไหร่ ลบกัน แต่ละวันลุงจิตซื้อน้ำมันกี่ลิตร ยี่สิบห้า ลิตร ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็เลยเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ว่า แปดร้อยห้าสิบสี่ ลบ แปดร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ปิดวงเล็บ หารด้วย ยี่สิบห้า ถูกไหมครับ ถูกไหมเอ่ย หรือเราจะเขียนอีกอย่างหนึ่งก็ได้ เห็นไหมเนี่ย นะครับ ก็คืออะไร ในแต่ละวันเนี่ยนะครับ ซื้อกี่ลิตรล่ะ วันเมื่อวันเนี้ยซื้อ แปดร้อยห้าสิบสี่ ลิตร ซื้อ ยี่สิบห้า ลิตรอยู่แล้ว ขอโทษ แต่แต่ละวันเนี่ย น้ำมันเนี่ยลิตรมันไม่เท่ากัน ถูกไหมครับ แต่ซื้อทุกวันเนี่ยวันละ ยี่สิบห้า ลิตร ถูกไหมครับ เราสามารถเขียนแบบด้านบนก็ได้ เขียนแบบด้านล่างก็ได้ แล้วนำมาลบกันก็ได้นะครับ นี่คือการ มันเป็นการดึงตัวประกอบเหมือนกัน ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ให้ฟังไปก่อน เพราะฉะนั้นเรามาลบกันได้ สิบสองจุดห้า แล้วก็นำมาหารกับ ยี่สิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นทำไมครับ เมื่อวานนี้ซื้อแพงกว่าลิตรละ ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาท หรือ ห้าสิบ สตางค์นั่นเองนะครับ ดูต่อนะครับ ไม่มีการบ้าน วันนี้เราจะพูดกันเลยนะครับ สองข้อ อีกสองข้อ ดูครับ ใบบัวนำน้ำใบเตย สามสิบ ลิตร บรรจุขวดขวดละ สองร้อยห้าสิบ อ่า มิลลิลิตร ดูหน่วยครับ นี่คือลิตรกับมิลลิลิตร เพราะฉะนั้น สามสิบ ลิตร แปลงเป็นหน่วยมิลลิลิตร ก็คือเอา หนึ่งพัน ไปคูณ กลายเป็น สามหมื่น มิลลิลิตร เพราะฉะนั้นมันก็คือ สามหมื่น หารด้วย สองร้อยห้าสิบ เพราะบรรจุใส่ขวดแบ่งเท่ากันใช่ไหม นำมาหารกันใส่วงเล็บ แล้วไปขายขวดละโคตรง่ายเลย นำไปคูณ จบ โอเคนะ นะครับ กระบวนการการทำก็มาหารก่อน หารได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ไปคูณ ถูกไหมครับ โอเค ดูครับข้อต่อไป ข้อนี้ยากนิดนึง แม่ซื้อน้ำปลามาหนึ่งแกลลอนลิตร หนึ่งแกลลอนขอโทษครับหนึ่งแกลลอนมีปริมาตร สี่จุดห้า ลิตรนำมาใส่ขวดขวดละ เท่าเท่ากันถูกไหม นำมาใส่ขวดขวดละเท่าเท่ากันเขาถามว่าอะไร ขวดละ ศูนย์จุดสาม ลิตรแม่เหลือน้ำปลา ศูนย์จุดสองหนึ่ง ลิตร แม่บรรจุน้ำปลาทั้งหมดกี่ขวดข้อนี้ค่อนข้างยากนะครับข้อนี้ค่อนข้างยากถ้าถามครู ข้อนี้ค่อนข้างยากและไม่อยากให้สับสน นะครับดูคร่าวๆได้เดี๋ยวครูจะขอนำข้อนี้นะครับติดข้อนี้ไว้อธิบายในชั้นเรียนอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วมันมีคำตอบมีประโยชน์สัญลักษณ์ครบแล้วล่ะนะครับแต่การที่เราอ่านการที่เราดูเพียงอย่างเดียวบางครั้งเนี่ยเราไม่เข้าใจมันเนี่ยเราก็จะไม่เข้าใจไปตลอดนะครับพยายามครูกัฟขออนุญาตเก็บข้อสองเนี่ยนะครับแม่ซื้อน้ำปลาเนี่ยหนึ่งแกลลอนหนึ่งแกลลอนเนี่ยนะครับ ข้อนี้เอาไว้เฉลยเอาไว้อธิบายอีกครั้งหนึ่งในชั้นเรียนของเรานะครับวันนี้ก็เรียนรู้คร่าวๆประมาณสามตัวอย่างนะครับ วันนี้เรียนรู้คร่าวๆประมาณสามตัวอย่างซึ่งสามตัวอย่างของเราเนี่ย นะครับก็ยังอยู่ในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาอยู่เสมอนะครับเราต้องทำความเข้าใจกับมันวางแผนแก้ปัญหาของมันดำเนินการตามแผนนะครับตรวจสอบคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ทำอะไรเสมอครูกัฟบอกว่าให้พวกเราทุกคนวางแผนก่อนทำอะไรเสมอถูกไหมครับ อย่างน้อยๆ สองถึงสาม ชั่วโมงหรือทั้งวันเนี่ยเราสามารถวางแผนได้ว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างนะครับโอเคนะนะครับดูแลสุขภาพนะครับเอาไว้ พรุ่งนี้อ่าพรุ่งนี้วันพฤหัสไม่เจอเอาไว้เป็นวันศุกร์ที่ยี่สิบนะครับเอาไว้เจอกัน วันนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ